สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับช่อง DLine อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับ วันนี้ก็จะมีสภาพอากาศฝนตกธรรมดานะครับผม ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสิบเอ็ด ถึง สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ด นะครับ มาดูที่เขตจับกันเลยครับ เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำนะครับผม สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปดูในเขตจับระดับสูงกันต่อเลยนะครับ ครับผม สภาพอากาศฝนตกธรรมดาในเขตจับระดับสูงนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย